พูดจริงๆว่าพยายามเราจะไม่พูดอีก เพราะฉันรู้แล้วว่าเธอทำมันเต็มที่ทุ่มเทสุดๆแต่ก็ได้แค่นี้ แค่นี้ก็พอใจแล้วใช่ปะ ไม่จำเป็นต้องจริงจังกันเกินไป เธอวิ่งแล้ววิ่งแล้วรู้ว่ามันเหนื่อยแค่เดินก็พอไม่ใช่แค่ทำมันไม่นะถ้าเราพักกันก็ดี พวกเรามันรู้ทุกคนมันต่าง ก็อยากจะพาขี่เกียกันบ้าง บางทีก็อยากเปลี่ยนไปไม่เป็นอย่างเก่าสิ่งนี้แหละจะคอยกระตุ้นเรา พวกคนที่แพ้อย่างนี้ ทำไมไม่ลองวิ่งดูสักทีสักทีได้หรือเปล่า ลองทำทำดูครั้งนี้สักคราว ทำให้เต็มที่สักครั้งถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงจุดหมาย ลองนะแค่นิดๆลองแค่สิบวิให้เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีสุดแรงวิ่งเลยใส่เข้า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 ความรู้สึกนี้ทั้งไว้เลย กันมาเลย
ความรู้สึกสิ้นหวังเนี่ยไม่เท่เลยเนอะ ฉันนับถือคนที่ทำทุกอย่างออกมาได้อย่างเต็มที่นะ
แต่ก็มีความสงสัยว่าพวกคุณไม่เหนื่อยกันหรือไง ฉันเองก็จะทำมันเหมือนกันนะ ในแบบของฉัน
ต่างคนทุ่มเทแรงกายใจมากมายอยู่ที่ใครจะลงแรงไปมาเท่าไหร่ เหงื่อบางคนไหลเพราะใช้พลังกายและบางคนสูดหายใจเข้าไปสุดปอดเต็มที่เลยไม่เคยเคยเห็นความตั้งใจแล้วจริงๆต่อจากนี้คงเริ่มมีคนยอมรับแล้วเก็บรักษาทุกความตั้งใจในใจไว้กับตัวเองให้นานๆไม่ว่าจะมีคนผลักดันให้ก้าวไปต่อข้างหน้า ถ้าลองเปลี่ยนวิธีการก้าวใหม่ ก็จะทำให้ความเร็วเปลี่ยนไป เราไม่ต้องการแข่งขันกับใครๆแต่